ถ่ายยังคะ โอเค ก็กระเบื้องนี้นะคะเป็นขนาด 30 คูณ 60 นะคะ รอยต่อไม่ใช่รอยต่อสิ รอยข้างในเนี่ยมันมีระยะห่าง 5 มิล เราก็เลยใช้ตัวปรับกระเบื้องเป็น 3 มิลนะคะ เพราะว่ามันมีขอบดำๆนี้ข้างละมิล พอ 2 แผ่นมาจบกันปุ๊บ 3 มิลก็เป็น 5 มิลพอดี จะได้ดูเนียนๆกับรอยต่อข้างในนี่เอง ไม่ใช่รอยต่อสิ ลายในกระเบื้อง <laughs>
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ chajamp How To ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้ไม่ได้มาบอกวิธีการปูกระเบื้องแต่อย่างใด แต่จะมาบอกวิธีการทำกรอบ Record ด้วยโปรแกรม After Effect ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือถ้ามีหัวข้ออื่นที่น่าสนใจ อยากจะให้ทำ how to ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ลากคลิปวิดีโอมาที่ Create a New Composition ถ้า Time Code ของเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์ ให้เราคลิกขวาที่ Composition Composition Setting ที่ Start Time Code พิมพ์ 0 แล้วกดโอเค ดูที่ Timeline เวลาของเราก็จะเริ่มจากศูนย์แล้ว เริ่มทำเส้นตรงมุม คลิกที่ Rectangle Tool ปิด Fill แล้วเปิด Stroke ในตัวอย่างนี้เราเลือกใช้เป็นสีขาวขนาด 20 พิกเซล แล้วดับเบิลคลิกที่ Rectangle Tool จะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมา กด Shift ค้าง แล้วปรับย่อกรอบสี่เหลี่ยมเข้ามาตามความเหมาะสม คลิกที่พื้นที่ว่างๆ เลือก Rectangle Tool เปิด Fill ปิด Stroke วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาทับเส้นสีขาวแบบนี้ ใช้เครื่องมือ Move Tool แล้วคลิกที่ Align Horizontally คลิกที่ Rectangle 1 กด Ctrl D เพื่อ Duplicate จะขึ้น Rectangle 2 กด Shift ค้าง แล้วลากลงมาทับเส้นขาวด้านล่างแบบนี้ คลิกที่ Shape Layer 2 เลือก Rectangle Tool วาดทับเส้นขาวด้านข้างแบบนี้ Drop down ที่ Rectangle 3 Transform Rectangle 3 คลิกขวาที่ Position แล้วกด Reset เพื่อให้ Rectangle 3 ไปอยู่ตรงจุดกึ่งกลาง แล้วลาก Rectangle 3 ไปทับเส้นสีขาวในลักษณะนี้ Duplicate Rectangle 3 แล้วย้าย Rectangle 4 ให้ขนานกับ Rectangle 3 แบบนี้ ที่ Shape Layer 1 ในหัวข้อ Track Matte เปลี่ยนเป็น Alpha Invert Matte Shape Layer 2 เราก็จะได้เส้นตรงมุมกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้ว เลือก Shape Layer ทั้งสอง คลิกขวา Pre-Compose ตั้งชื่อว่า Video Frame เริ่มทำ Time Code คลิกที่ Type Tool แล้วคลิกไปที่หน้า Composition ของเรา Drop down ที่ Text Layer Text กด Alternate ค้าง แล้วคลิก Stopwatch ที่ Source Text พิมพ์คำว่า Time to Time Code ลงไป แล้วกด Enter ก็จะมีตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถปรับขนาดของตัวเลขได้ที่ Size จัดวางตำแหน่งตามที่ต้องการ ลองลากเส้นไทม์ไลน์ดู ตัวเลขก็จะวิ่งไปตามช่วงเวลา เปลี่ยนชื่อ Layer Text เป็น Time เพิ่มคำว่า Rec เข้าไป โดยใช้เป็นตัวอักษรสีแดง แล้วจัดวางไปตรงมุมตามความเหมาะสม เลือกใช้เครื่องมือ Ellipse Tool ใช้ Fill เป็นสีแดง วาดวงกลมขนาดตามชอบ แล้วจัดวางตำแหน่งได้เลย เปลี่ยนชื่อเป็น Icon Rec กด T เพื่อโชว์ Opacity ที่เฟรมแรก ปรับ Opacity เป็น 0 แล้วคลิกปุ่ม Stopwatch ไปที่วินาทีที่ 1 ปรับ Opacity เป็น 100 ไปที่วินาทีที่ 2 ปรับ Opacity เป็น 0 กด Alternate ค้าง แล้วคลิกปุ่ม Stopwatch ที่ Opacity พิมพ์คำว่า Loop Out แล้วกดปุ่ม Enter ลองลากเส้นไทม์ไลน์ดู ก็จะเห็นว่าวงกลมกระพริบอย่างนี้แล้ว สร้าง Solid ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า Audio ใส่เอฟเฟกต์ Audio Spectrum ลงไป ปรับสี Inside และ Outside Color เป็นสีขาว ปรับ Frequency Band เป็น 2 ก็จะได้แท่ง Volume ขึ้นมา 2 แท่งแบบนี้ ที่ Audio Layer เลือกเป็นคลิปวิดีโอของเรา เพื่อให้กราฟเสียงลิงก์กับวิดีโอของเรา ที่ End Frequency ปรับเป็น 2 กำหนดจุด Start Point ให้อยู่มุมล่างซ้าย ที่ End Point ก็เช่นเดียวกัน เราสามารถปรับกราฟให้ดูยาวได้ที่ Maximum Height ปรับได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ปรับขนาดได้ที่ Thickness ที่ Softness ปรับเป็น 0 ที่ Size Option ปรับเป็น Size A กราฟของเราก็จะเริ่มจากด้านซ้ายไปขวาแบบนี้ ต่อไปเราจะทำให้เส้นเสียงของเราดูเป็นเหลี่ยมๆ ใส่เอฟเฟกต์ Minimax เข้าไป ที่ Channel เปลี่ยนเป็น Alpha and Color ปรับ Radius กับ Thickness ควบคู่กันไป เพื่อให้ได้รูปแบบที่ต้องการ ใส่เอฟเฟกต์ Venetian Blind เข้าไป ปรับค่า Transition Completion และค่า Width ตามที่ต้องการ เพิ่มข้อความ Channel 1 Channel 2 และปรับให้สอดคล้องกับกราฟเสียงได้เลย เท่านี้เราก็จะได้กรอบ Record พร้อมกับเส้นกราฟเสียงแบบนี้แล้ว
ก็กระเบื้องนี้นะคะเป็นขนาด
ถ้าต้องการเก็บกรอบ Record นี้ไว้เป็น template สำหรับงานวิดีโออื่นๆ ก็ปิดตาและปิดเสียงคลิปวิดีโอของเราแล้วทำการ render ได้เลย แต่กราฟเสียงจะไม่สอดคล้องกับวิดีโออื่นๆนะคะ วิธีการ render กด Ctrl M เลือก Format เป็น QuickTime Video Code เลือกเป็น Animation Channel เป็น RGB บวก Alpha แล้ว render ได้เลย เท่านี้ก็จะมีกรอบ Record ที่พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ลองทำแล้วปรับให้เข้ากับงานวิดีโอของตัวเองดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กันทุกคลิปนะคะ บ๊ายบาย